มาทำขนมกล้วยสาคูใบเตยแบบง่ายๆกันค่ะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน เราจะใช้สาคูใบเตยเทใส่ในน้ำสะอาด คนๆสักหน่อยและจะปล่อยแช่ทิ้งไว้ 10 นาที สาคูที่แช่ไว้ครบเวลาเอาเทสะเด็ดน้ำพักไว้ และจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกหรือสุกงอมแบบดำๆก็ได้เลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆอีกหน่อยใส่อ่างผสมไว้ และจะขยำให้ละเอียดเลย ได้แล้วจะใส่เกลือป่นลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย และน้ำตาลมะพร้าว ขยำผสมให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายเลย ได้แล้วจะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง และจะขยำผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอแป้งเข้ากันดีแล้วจะใส่น้ำกะทิลงไป ผสมให้เข้ากันอีกหน่อย และจะใส่สาคูที่สะเด็ดน้ำไว้ลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันอีกหน่อย และจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนหรือมะพร้าวทึนทึกขูดลงไป ขยำผสมให้เข้ากันอีกหน่อยก็ใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นถ้วยหรือกล่องนึ่งได้ขนาด 5.5 x 5.5 เซนแบบนี้ เอาวางเรียงใส่ลังถึงและตักขนมมาใส่เลย ใส่เต็มถ้วยได้เลยนะคะ เราจะแต่งหน้าขนมด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดอีกหน่อย ได้แล้วยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด จะใช้เป็นไฟกลางค่อนไปทางแรงนึ่งที่ 25 นาที ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ สูตรนี้ของกวางจะทำได้ 33 ถ้วยเลยนะคะ ขนมเย็นแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ตัวขนมก็จะนุ่มหนุบหนับกรุบกรับอร่อยๆเลย น่ากิน